สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงวันนี้ จะความเก่าตลอดเนาะ อาจารย์ตี เรียกร้องกันเข้ามาเนาะค่ะอาจารย์ตีก็ได้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อาจารย์ตี๋แปดริ้ว นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนะคะ อาจารย์ตีกับน้ำเลขของอาจารย์เล็กสุข สุขสวัสดิ์เข้ามาสามตัวตรงเนาะค่ะเนาะ สามตัวตรงสถิติก็ถูกทุกงวดตรงๆเลยมาลงช่องเจ๊แดงผิด ผิดไปสองงวดหรือสามงวดค่ะท่านผู้ชมเนาะ งวดแรกคือห้ากันงวดสอง ซ่อมเบิ่งงวดสามงวดที่แล้วก็เลยเข้าสามตัวโตดค่ะ แล้วก็งวดนี้ลงคลิปไปแล้วเด้อค่ะอาจารย์เล็ก ลงคลิปไปแล้วเจ๊แดงก็ได้จัดแล้วนะคะนะ วิ่งบน บนวิ่ง วิ่งห้านะคะ เดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้เบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่งลายมือเป็น วิ่งห้า สี่ตัว โอ้สามตัวเอาคนใส่ปากกาแดงเขียนเจ๊แดงก็ลืมใส่ปากกาแดงคือกันค่ะเอา นะคะ อ๋อไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยมาล่ะค่ะท่านผู้ชมมาแล้วเนาะ มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว สายปูก็ล่องไปให้เด้อค่ะงวดก่อนเพิ่นให้เก้าสองนะ เลขสายปูน่ะ เลขแม่ออกวัดมาบอกนะ เพิ่นก็ให้ไปแล้ว จานเล็กสุขสวัสดิ์งวดก่อนกับสองสาม เดี๋ยวไม่นี่ไงไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยน่ะ เจ๊แดงว่ามันบ่มาน้ำกันเนาะ ว่ามันบ่มาน้ำกันก็ลอยมาน้ำกันอีกจนได้นะคะเนาะ นี่ค่ะ รอบนี้มาแล้วค่ะเดี๋ยวต่อจากอาจารย์เลยเดี๋ยวจากต่อจากอาจารย์ตีเลยค่ะ เจ๊แดงบอกว่าหกข้างล่างตำแหน่งที่หกบ่เคยออกบุญจักเที่ย เจ๊แดงไปจับเก้าหกก็เป็นเลขดับมาจับเก้าสองกับว่าสองกับเก้าว่ามาน้ำกันมันไม่เคยมาด้วยกันนะ สรุปแล้วมาเก้าสองถึงทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะ อันนี้แม่ทิพย์แม่ทิพย์มาแล้วคือกัน มาแล้วคือกันค่ะท่านผู้ชมนี่ เพิ่นให้บนออกล่าง แต่เพิ่นให้ล่างออกบนยิงมาดก็เก้าสองยิงมาด <coughs> รอบมืออื่น อ่ะอย่าพอลายไปเขียนเลข <coughs> เอา ค่ะหาเจ็ด เอาไม่ใช่ อ้าว เจ๊แดงก็ได้ ห้าเก้า ว่าจะเขียนห้าเก้ามันไปเขียนห้าเจ็ดโอ้ยเนาะ เนาะ ว่าจะเขียนห้าเก้ามันไปเขียนห้าเจ็ดอ่ะ บังซะแล้วล่ะ ค่ะ เลขฝัน ฝันที่เด็ดเพิ่นว่าฝันเด็ด ฝันเด็ด อาจารย์ตีเพิ่นฝันเด้อค่ะ เพิ่นได้ตัวนี้ อ้าว คือได้ตัวเก่า นี่ค่ะ นี่คือเลขฝันเพิ่นเนาะ วิ่งบนห้า วิ่งบนห้าค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม ตัวเดียวห้าตัวเดียวค่ะ ห้าตัวเดียว นะ ห้าตัวเดียวค่ะ ห้าตัวเดียว ตัวเด่น ตัวเด่นคือตัวนี้เนาะ เพิ่นเด่นตัวนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ เด่นตัวนี้ ตัวเด่น ห้าเก้า เจ๊แดงไปลงเขียนว่าสิเขียนห้าเก้ามันเขียนห้าเจ็ด เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวจริงค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูลายมือเพิ่นเลย นี่พ่อเบิ่งได้แต่ว่าเจ๊แดงต้องเขียนไว้เป็นหลักฐาน เดี๋ยวหายนะคะนะ แล้วก็มันก็ไม่ชัดด้วยใน นะ สี่ห้าเก้าห้าเก้าแล้วก็ห้าเจ็ด เลขฝันเพิ่นนะ สองเก้าสามกับเก้าสามค่ะ นี่คือเลขอาจารย์ตีนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นในหน้าจอนะคะ คลิปหน้าน่าจะเป็นไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยกับแม่ทิพย์เลขเด็ด <coughs> แม่ทิพย์เลขเด็ดนะ บนให้หกศูนย์ ล่างให้เก้าสองสลับกันขึ้นบนลงล่าง เนาะโอ้ยจังได้สลับ แต่เก่าคือตรงโลด เอาเจ๊แดงก็ สิขอตัวลาไปก่อนนะคะสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดค่ะ เลขฝันกับสองเก้าสามแล้วก็เก้าสามตัวเก่าเลยนะรอดูไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยมาตัดสินดีกว่าค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหรือจะเอาแม่ทิพย์เลขเด็ดแม่ทิพย์เลขเด็ดสกอนจังมาไม่มีสามตัวนี้ท่านสิตัดสินใจท่านเบิ้งไว้อาจารย์เนี่ยหญิงมาศก็รอวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ให้เบิ้งซุ่มนี่ถ่าแล้วเอาไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยมาตัดสินเนาะค่ะเนาะจักสิเป็นแนวใดเนาะบัดนี้เนาะก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะบำรุงสายตาค่ะบำรุงสายตาก็สายตาดีนะบ่มีน้ำตาไหลบ่มีเจ็บตาแต่ก่อนสิเจ็บตาน้ำตาไหลเจ็บตาขี้ตาลายขายมาสี่ห้าปีบ่เคยกินจักเที่ยเพิ่งจะมากินนี่ล่ะกินแล้วรู้สึกว่ามันดีนะคะหมอห้ามกินอาหารเสริมก็บ่ได้กินจักเที่ยอีหยังก็ได้เนาะถ้ากินอาหารเสริมได้ก็สิผิวสวยผิวงามแล้วก็ดีเนาะค่ะเนาะทีนี้หมอห้ามกินเพราะว่ากินยาวาฟารินทีนี้มาดื้อกินเพราะว่าตามันบ่ไหวแล้วเนาะตาเราไม่ไหวแล้วก็เลยมาดื้อกินดื้อกินแล้วก็เออรู้สึกว่ามันกระสับกระเสงรู้สึกว่ามันมีแห้งกว่ากันซื่นส่วงกว่ากันนะคะไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่ล้าแล้วก็หัวใจก็ดีนะหัวใจก็ดีคือกันเนาะก็เลยกินเบิ่งผลไปตรวจเลือดกันนะพอใจอยู่ หนึ่งจุดเก้าห้า หนึ่งจุดเก้าแปด มันก็ดีอยู่เด้ค่ะนะมันก็ไม่ต่ำมากนะถ้า หนึ่งจุดห้าศูนย์ หรือว่า สองถึงสาม เขากำหนดให้เนาะเราอยู่ได้ หนึ่งจุดเก้า กว่านี้ก็ดีงามๆเลยทหมอโรงพยาบาลศูนย์หัวใจสิริกิติ์นะถ้าได้ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปดศูนย์ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ สองร้อย เนี่ยมันจะดีมากๆเลยถ้าได้สอง สองจุดห้า มันก็เลือดมันก็วิ่งเร็วเกินไปนะเอา หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด นี่พอดีเลยนะคะอันนี้คือครีมกลางวันเด้อ ขอเวลาหน่อยค่ะบ่บ่เบิ่งก็ออกไปก็ได้เนาะ ขอเวลาที่ให้สิบนาทีให้มันผ่าน ให้หวยแล้วไปก็ได้เด้อผู้สิไปเนาะ เจ๊แดงก็สิขายครีมต่อค่ะ ก็มาทาหลังมือมันก็เนียนทุกมือนะเนียนแต่ก่อนหยาบเด้ค่ะผิวหยาบอันนี้เนียนบางเนาะแต่ก่อนหลังมือเจ๊แดงนี่มันน่าเกลียดมากเลยตอนนี้เบิ่งด้วยตาเปล่านี่มันมันเนียนอ่ะเนียนใสแล้วก็เรียบพร้อมแต่ผันว่าถ้าโซ่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่มันละใสแหมใสแล้วก็เรียบพร้อมนะขั้นที่หน้าที่แขนมันเป็นจังซี่นะแขนมันบ่เรียบนะตรงนี้เรียบนะคะท่านผู้ชมเรียบเนียนพร้อมเด้อแต่ก่อนมันสิหยาบบ่หยาบแล้วก็ปูแล้วก็ดำปึกปึกปึกโอ้ยน่าเกลียดอันนี้พอโซ่ได้อยู่ที่ซ้ำนี่ก็ได้นี่หกสิบสาม หกสิบสี่นี่ได้ผิวซ้ำนี่ก็ดีเด้นี่ทางนอกก็เนียนนะรู้สึกว่ามันเนียนเรียบกว่าเก่านะค่อยก็แขนน่ะแขนมันหยาบอยู่ตอนนี้นะนี่มันเรียบเนียนเลยแต่ผัดมาท่าโซ่นี่แม่เอาสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้ค่ะรับประกันของดีมีอยู่ตลอดไปว่ามีขายสาบสวยไม่มีขายหมดแล้วก็เทกล่องเทไอ้ลังไปเลยเนาะอันนี้ยังคงอยู่กับเฮาตลอดไปเนาะดีแล้วก็ใส่ต่อลูกค้าก็เก่าก็ใส่กันหลายเนาะค่ะเนาะใช้แล้วใช้อีกอันนี้ก็แก้ปวดเกาลดบวมของเกาเนาะค่ะเนาะลดบวมของเกาได้เลยแล้วก็แก้ปวดข้อปวดข้อต่างๆนะคะปวดกระดูกปวดกระดูกนะคะปวดตามเส้นตามเอ็นบ่หายเด้อขอบอกไว้ก่อนถ้าเส้นเอ็นจะไม่หายคนละอย่างกันเนาะอันลดบวมหัวเกาแถมบำรุงกระดูกพร้อมนะคะบำรุงข้อสำคัญบำรุงกระดูกแคลเซียมอ่ะมันจะไปเสริมสร้างกระดูกให้ให้ดีจะไม่แตกจะไม่พรุนในวันข้างหน้าแก่โตมากกระแดกของท่านกระดูกของท่านสิบ่ร้าวกระดูกของท่านสิบ่แตกกระดูกของท่านสิบ่พรุนเนาะจะไม่เป็นภาระให้ตนเองและลูกหลานพยุงหรือดังรถเข็นเนาะค่ะเนาะบำรุงร่างกายไว้กินปีละสองสามกระปุกอะไรเนาะเอ่อถ้าไม่กินมากนะกินปีละสองสามกระปุกกินเบิดแล้วก็เศร้ากินปีหน้ามาก็กินอีกกินเพื่อเอาอย่าอย่าหยุดกินนะคะกินแล้วก็ให้กินไปเรื่อยๆไม่ใช่กินหมดแล้วก็หยุดกินได้สองสามกระปุกแล้วก็หยุดนะปีหน้าก็กินอีกปีฮื้อก็กินอีกกินทุกปีทุกปีนะคะเสริมสร้างไว้เนาะเพราะสิได้มีกระดูกที่แข็งแรงเนาะค่ะเนาะกินหลังอาหารทันทีนะคะตัวนี้สองเม็ดหลังอาหารนะคะตัวนี้ก็สองเม็ดหลังอาหารเมื่อกี้เจ๊แดงเพิ่งกินข้าวเที่ยงมากก็กินทุกมื้อเนาะค่ะถ้ามานั่งจัดรายการนี่สิเอาก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันกับอาจารย์ตีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ